สวัสดีครับเด็กๆ ช่วงนี้ปิดเทอมเตรียมตัวอยู่ที่บ้าน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเหงาเนี่ยมานั่งดูนิทานของพี่หมูกันดีกว่า พี่หมูมีนิทานสนุกๆ มาให้เด็กๆดูกันด้วยครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปชมกันเลย
แผนของเหล่าสัตว์ กาลครั้งหนึ่งมีป่าอยู่แห่งหนึ่ง ในป่ามีสัตว์มากมายอาศัยอยู่ พวกเขาเคยทานอาหารค่ำด้วยกัน ลิงคิดว่า
พวกเราไม่เคยออกไปจากป่านี้เลย ทำไมพวกเราไม่สามารถออกไปจากบ้านของพวกเราเหมือนคนไปขึ้นรถได้ล่ะ เราจะเข้าไปในเมือง แล้วไปดูที่ที่สวยงามกัน
เขาบอกความคิดนี้กับสัตว์อื่นๆ ทุกคนชอบความคิดนี้ แต่คำถามคือจะบอกความคิดนี้กับสิงโตได้อย่างไร เพราะสิงโตคือคนที่อนุญาตที่จะให้เข้าไปในเมือง ไม่มีใครกล้าไปขอสิงโต แล้วลิงก็พูดว่า
คุณหมาป่าเจ้าเล่ห์มาก คุณไปถามสิงโตสิ คุณหมาป่า
เมื่อเขาขอให้หมาป่าไปถาม เธอตอบตกลง บ่ายวันถัดมาเธอไปพบกับสิงโต เธอเห็นสิงโตกำลังหลับอยู่อย่างสงบ มันทำให้หมาป่ารู้สึกอุ่นใจ เธอคิดจะพูดกับสิงโต และทุกคนรู้ว่าสิงโตชอบข่าวในการออกไปจากป่านี้ สิงโตได้ตื่นขึ้นมา แล้วหมาป่าก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง สิงโตชอบความคิดนี้ และเขาก็อนุญาตให้ทุกคนไป ทุกคนตัดสินใจมาเจอกันวันรุ่งขึ้น ทุกคนต้องบอกสิงโตว่าพวกเขาจะทำอะไรระหว่างเข้าไปในเมือง สัตว์ทุกตัวต้องนำอาหารเที่ยงของตนเองไป ทุกคนกระตือรือร้นกับการผจญภัยครั้งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาตื่นเช้ามาก คุณช้างได้ใส่เสื้อโค้ทสีดำตัวโปรด กระต่ายใส่เสื้อสีขาว กวางมีบินดิสีทองที่สวยงาม พวกเขาเริ่มออกเดินทางกันสามตัว เหล่าสัตว์ถูกนำด้วยหมาป่าและลิง หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาถึงเมือง โอ้ไม่ มีบางอย่างผิดปกติ เมื่อพวกมนุษย์เห็นเหล่าสัตว์ พวกเขาก็รีบหนีไปซ่อนในบ้าน และพวกมนุษย์ก็แอบดูตามหน้าต่าง ผลไม้ของขายและของต่างๆถูกทิ้งอยู่บนถนน และพวกเขาก็วิ่งหนีไป เหล่าผลไม้และผักสดช่างน่ากินมากสำหรับสัตว์ป่า แต่พวกเขาก็ไม่ได้กิน และถ้าสิงโตโกรธล่ะ และพวกเขาก็เริ่มเดิน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงสวน และเป็นอีกครั้งที่ผู้คนตามถนนวิ่งหนีสัตว์ป่า ช้างได้เข็นรถของเธอไปที่สวน ตอนนี้ทุกคนหิวมาก พวกเขาเตรียมตัวกินอาหารที่พวกเขาเตรียมมา กระต่ายได้นำหัวไชเท้าและแตงกวามา สิงโตได้นำเนื้อมา ช้างได้นำอ้อยมาเยอะแยะมากมาย เหล่าสัตว์ได้กินอาหารเยอะมาก พวกเขานั่งใต้ต้นไม้ที่มีช่างภาพนั่งอยู่บนต้นไม้ ช่างภาพลงมาช้าๆและอยู่ข้างหน้าพวกเขาและถ่ายรูปเหล่าสัตว์ป่าอย่างสวยงาม หลังจากนั้นเหล่าสัตว์ก็ได้พบกับสัตว์ที่อยู่ในสวน และที่นั่นพวกเขาก็เห็นรถไฟที่สวยงาม และสัตว์ทุกตัวก็นั่งบนรถไฟ แต่ทันทีที่คนขับรถไฟเห็นสัตว์เหล่านี้ เขาก็วิ่งหนีออกไปจากรถไฟด้วยความกลัว แล้วหมีก็ขับรถไฟ เหล่าสัตว์มีความสุขกับการโดยสารครั้งนี้มาก และพวกเขาก็เล่นเกมอื่นด้วย พวกเขาเล่นชิงช้า แต่ช้างหนักเกินไป เขาก็เลยเล่นชิงช้าไม่ได้ ทั้งนี้การไปเที่ยวในเมืองเป็นเรื่องวิเศษมาก และเหล่าสัตว์ก็กลับมาที่ป่า และตัดสินใจจะกลับเข้าเมืองปีละครั้ง จบบริบูรณ์
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมนะ ว่านิทานของพี่หมูมีชื่อเรื่องว่าอะไรเอ่ย เก่งมากๆครับ เรื่องแผนของเหล่าสัตว์นั่นเอง แล้วตัวละครในนิทานเรื่องนี้ล่ะครับ เด็กๆจำได้หรือเปล่าว่ามีตัวอะไรบ้าง แล้วเด็กๆชอบตัวละครตัวไหนครับ เยี่ยมเลย เอ๊ะ มีใครพอจะบอกพี่หมูได้บ้างว่าเหล่าสัตว์ป่าพากันไปเที่ยวที่ไหนครับ ว้าว เยี่ยมมากๆเลย เหล่าสัตว์ป่าพากันไปเที่ยวในเมืองนั่นเอง เด็กๆสังเกตเห็นสัตว์กินผลไม้อะไรบ้างครับ เด็กๆตอบคำถามพี่หมูได้เก่งกันทุกคนเลยนะครับ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมมากๆเลยครับ ไว้ครั้งหน้า พี่หมูจะมีนิทานอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆได้ชมกันอีก เด็กๆรอติดตามชมกันต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ